สวัสดีครับ วันนี้ที่ hifi Tower ครับ กับผมเบิร์ดครับผมฮะวันนี้ก็จะมาแนะนำ product ใหม่อีกตัวหนึ่งครับ ที่วันนี้ต้องเรียกว่าเป็น flagship ของทางเราครับผมก็คือรุ่นนี้ครับ Wharfedale Elysian สี่ นะครับผม ตั้งแต่ต้นปีนะครับ launch ออกมาไปแล้ว Wharfedale Evo สี่ นะครับผม ซึ่งในอนุกรมนั้นเนี่ยมีตั้งแต่ Bookshelf นะตัวเล็กจนถึง Tower ตัวใหญ่ แล้วก็ได้รางวัลกันมาเพียบเลยทีเดียวนะฮะ ตัวนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเป็นรุ่นน้องครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวจะมาดูรุ่นพี่ตัวจริงเขานะฮะ Elysian สี่ ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็น Flgship ที่ออกมาแล้วก็ Evo สี่ เนี่ย ถอดแบบในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆ ลงไปนะครับ แต่ว่าความพรีเมียมวัสดุเกรดอุปกรณ์ต่างๆ ต้องบอกว่าตัวนี้อัดมาครบทุกๆอย่างจริงๆนะครับผมเริ่มตั้งแต่ตัว tweeter นะครับแน่นอนครับตัวนี้จะเป็น tweeter นะครับแบบ เอ เอ็ม ที ซึ่งเป็นแผ่นฟิล์มนะครับที่มีความแตกต่างจาก tweeter ที่เป็นทรงโดมทั่วไปนะครับคือให้การกระจายของเสียงแหลมเนี่ยไปได้ไกลขึ้นกังวานขึ้น แล้วก็มี ambience ออกในวงกว้างนะครับเพราะฉะนั้นความถี่ในย่านแหลมต่างๆเนี่ยจะได้ความพริ้วและเปิดที่มากกว่าเทคโนโลยีที่เป็นทรงโดมนะครับผมเสียงกลางตัวนี้นะครับจะใช้เป็นวูฟเฟอร์นะครับขนาด สี่ นิ้ว ซึ่งวัสดุจะเป็น glass fiber matrix นะครับซึ่งข้อดีของเขาเนี่ยแน่นอนว่ามีน้ำหนักที่เบานะครับแล้วก็ความ แกร่งนะความทนทานสูง ความผิดเพี้ยนจะต่ำนะครับผม ให้เสียงกลาง เป็นย่านโดยเฉพาะที่มีความเป็นเสียงกลางความเที่ยงตรงสูงนะครับผม ส่วนลงมาจะเป็นวูฟเฟอร์ขนาด แปด นิ้วนะครับสองดอก ซึ่งใช้วัสดุเดียวกันกับตัวเสียงกลางที่เป็นตัว glass fiber matrix นะครับตัวช่องตู้ต่างๆ ภายในห้องนะครับของแต่ละวูฟเฟอร์การทำงานเนี่ยจะแบ่งห้องอิสระนะฮะในการอัดอากาศเพื่อไม่ให้เสียงเนี่ยรบกวนกัน ตัวตู้คาดโครงแบบ multi-layer นะครับจะเป็นไม้แซนด์วิชสามชั้น ดีไซน์คาดเป็นทรงโค้งนะครับผมเพื่อลด resonance ภายในตัวตู้นะฮะให้สัญญาณความก้องภายในตัวตู้เนี่ยต่ำที่สุดนะครับลำโพงคู่นี้ครับต้องบอกว่าน้ำหนักเนี่ยไม่น้อยเลยทีเดียวเรียกว่าคนเดียวยกไม่ขึ้นแน่นอนนะครับเพราะตัวลำโพงเนี่ยมีน้ำหนักถึงข้างละห้าสิบกิโลครับช่วยในเรื่องของ ambience บรรยากาศและก็ความมั่นคงที่สูงที่สุดครับผมสำหรับตัว spike นะครับก็จะเป็นสี่ขาแบบใหญ่พิเศษนะครับผมซึ่งอันนี้เขาเรียกว่าเป็นขา super thick นะครับซึ่งรับน้ำหนักนะครับของตัวลำโพงที่หนักถึงข้างละห้าสิบโลได้สบายๆครับผมตัวลำโพงนะครับเราจะมองไม่เห็นตัวช่องระบายเบสนะครับที่เป็นท่อ port นะครับแต่ว่าตัวนี้ไม่ใช่ตู้ปิดนะครับ Wharfedale เลือกใช้ท่อ port แบบเขาเรียกว่า slot load นะครับซึ่งยิงลงพื้นแล้วก็กระทบกับแป้นขาระบายเบสสามร้อยหกสิบองศา ข้อดีของเขาก็คือช่วยให้การจัดวางนะครับ กับพื้นที่ตำแหน่งของผนังเนี่ยลดปัญหาลงนะครับเราสามารถวางเข้าใกล้ผนังมากได้กว่าลำโพงทั่วๆไปนะฮะอันนี้ก็คือจุดเด่นเอกลักษณ์หลักๆนะครับในเรื่องของเทคโนโลยีส่วนในเรื่องของคุณภาพเสียงนั้นต้องบอกว่าตัวนี้ไม่ผิดหวังเลยในเรื่องของรายละเอียด detail ambience ต่างๆนะครับมาครบเต็มแน่นถ้า power ของคุณกำลังถึงถึง กำลังดีๆนะครับตัวนี้ต้องบอกว่า โชว์ทุกเม็ดของรายละเอียดนะฮะเต็มประสิทธิภาพจริงๆครับผม สำหรับความไวครับลำโพงตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นลำโพงตัวใหญ่ครับแต่ว่าความไวนี่ไม่น้อยเลยทีเดียวขนาด เก้าสิบเอ็ด ดี บี ครับเพราะฉะนั้นแอมที่กำลังวัตต์นะครับพอประมาณนะครับ เรียกว่าขับได้สบายแล้วก็ตัวของเขานะครับรับกำลังวัตต์เนี่ยต้องบอกว่า recommend เริ่มต้นตั้งแต่ ยี่สิบห้า วัตต์จนถึง สองร้อย วัตต์ในส่วนของย่านความถี่นะครับตัวลำโพงตัวนี้ต้องบอกว่ารองรับความถี่ต่ำได้ถึง สามสิบ เฮิรตซ์นะครับผมและในส่วนของความถี่สูงสามารถไปได้ไกลถึง ยี่สิบสอง กิโลเฮิรตซ์ครับผม ส่วนสีนะครับต้องบอกว่าในเมืองไทยนะครับเรานำเข้ามาเป็นสีพิเศษคือเป็น Walnut Gloss นะครับเมืองนอกจะมีทั้งหมด สามสีด้วยกันก็คือ Black Gloss นะครับ White Gloss แล้วก็ Walnut Gloss ส่วนต้องบอกว่า Walnut Gloss เนี่ยจะเป็นสีพิเศษที่เป็นพรีเมียมที่สุดนะครับผมของทาง Wharfedale เขาครับผมต้องบอกว่าลำโพงคู่นี้ครับ Wharfedale ผลิตออกมาด้วยความที่ต้องการให้เขาเป็น Flgship เป็นพรีเมียมและเป็นความภาคภูมิใจสูงที่สุดครับของทั้งทางเราและก็ทาง Wharfedale เองครับผมก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆมาลองทดสอบกันครับ ต้องบอกว่าลำโพงคู่นี้ไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอนสำหรับคนที่ต้องการความเป็นที่สุดพรีเมียมอย่างนี้ครับแต่ว่าด้วยเอกลักษณ์ของ Wharfedale และความเป็น Wharfedale แน่นอนว่าความคุ้มค่าต้องมาก่อนเป็นอันดับแรก เสียงยังคงเกินค่าตัวของเขาไปไกลกับโปรโมชั่นราคาพิเศษเพียงแค่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับผมก็เชิญชวนเพื่อนๆครับมาลองทดสอบกันได้ที่ hifi- tower ปิ่นเกล้าครับผม
There is a rose in Spanish Harlem, a red rose up in Spanish Harlem.
She is a special one. She's never seen the sun. She only comes out when the moon is on the run and all the stars are gleaming. She's growing in the street, right up through the concrete, but soft and sweet and dreamy.